ฝึกอ่านคำประสมด้วยสระที่ไม่มีตัวสะกด สระอา อ่านว่าอา เขียนไว้หลังพยัญชนะ กอไก่สระอา อ่านว่า กออากา ขอไข่สระอา อ่านว่า ขออาขา คอควายสระอา อ่านว่า คออาคา คอระฆังสระอา อ่านว่า คออาคา งองูสระอา อ่านว่า งออางา จอจานสระอา อ่านว่า จออาจา ชอชิงสระอา อ่านว่า ชออาฉา ชอช้างสระอา อ่านว่า ชออาชา ซอโซ่สระอา อ่านว่า ซออาซา ชอกระเชอสระอา อ่านว่า ชออาชา ยอผู้หญิงสระอา อ่านว่า ยออายา ดอชฎาสระอา อ่านว่า ดออาดา ตอปฏักสระอา อ่านว่า ตออาตา ถอฐานสระอา อ่านว่า ถออาถา ทอนางมณโฑสระอา อ่านว่า ทออาทา ตอผู้เฒ่าสระอา อ่านว่า ทออาตา นอเณรสระอา อ่านว่า นออานา ดอเด็กสระอา อ่านว่า ดออาดา ตอเต่าสระอา อ่านว่า ตออาตา ถอถุงสระอา อ่านว่า ถออาถา ทอทหารสระอา อ่านว่า ทออาทา ทอธงสระอา อ่านว่า ทออาทา นอหนูสระอา อ่านว่า นออานา บอใบไม้สระอา อ่านว่า บออาบา ปอปลาสระอา อ่านว่า ปออาปา ผอผึ้งสระอา อ่านว่า ผออาผา ฝอฝาสระอา อ่านว่า ฝออาฝา พอพานสระอา อ่านว่า พออาพา ฟอฟันสระอา อ่านว่า ฟออาฟา พอสำเภาสระอา อ่านว่า พออาพา มอม้าสระอา อ่านว่า มออามา ยอยักษ์สระอา อ่านว่า ยออายา รอเรือสระอา อ่านว่า รออารา ลอลิงสระอา อ่านว่า ลออาลา วอแหวนสระอา อ่านว่า วออาวา สกศาลาสระอา อ่านว่า สออาสา สบฤษีสระอา อ่านว่า สออาสา สอเสือสระอา อ่านว่า สออาสา หอหีบสระอา อ่านว่า หออาหา ลอจุฬาสระอา อ่านว่า ลออาลา ออ่างสระอา อ่านว่า ออาอา ฮอนกฮูกสระอา อ่านว่า ฮออาฮา ไปทำแบบทดสอบกันค่ะ ข้อ 1 ข้อไหนที่ผสมกับสระอา ข้อ 2 ข้อไหนที่ผสมกับสระอา ข้อ 3 ข้อไหนที่ผสมกับสระอา ข้อ 4 ข้อไหนที่ผสมกับสระอา ข้อ 5 ข้อไหนที่ผสมกับสระอา ข้อ 6 ข้อไหนที่ผสมกับสระอา เด็กๆทำถูกกันกี่ข้อคะ เจอกันใหม่กับสระตัวต่อไปค่ะ